สวนหญ้าสายเกษตรเมืองย่าโม ปลูกเองกินเองขายเอง กำหนดราคาเอง มีความสุขเอง วันนี้พามาดู ครับ นี่ก็เอาหญ้าออก เรียบร้อย หนึ่งชุด ขึ้นใหม่อีกแล้วนะครับ กำลังงามๆซึ่งตอนนี้เราก็ทำการทดลองนะครับ อ่า นี่นะครับ เราทำการทดลอง นะครับ โดยใช้ สังกะสี นี่นะครับ สังกะสี ครับ สังกะสี ปูเลยนะครับ สังกะสีปู แล้วก็ใช้ในส่วนของ นะครับ ผ้ายางนะครับ ผ้ายาง ใช้ในสังกะสีนะครับ นี่ครับ สังกะสี ปูเรียงแบบนี้เลยนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ทำ นำหญ้า นี่นะครับ ปูแบบนี้นะครับ ปูแบบนี้เลยนะครับ ลองดูทดสอบนะครับ แล้วก็นำหญ้าที่ นะครับ เอารากขึ้นมาไว้ นี่นะครับ เอารากขึ้นมาไว้ เพื่อที่จะไม่ให้เขาลงดินอีกนะครับ อ่ะ เราก็ทำการทดสอบดูนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคลอง ไส้ไก่นะครับ นี่นะครับ บริเวณคลองไส้ไก่ครับ อ่า มีอะไร นี่นะครับ เราทำการทดลอง ไม่มี ไม่มี นี่นะครับ ทำการ ปูนะครับ ปู ทำการปูนะครับ แล้วเราก็นำราก นะครับ ต่างๆ รากวัชพืชนะครับ มาทำการ ครับ เพื่อ ไม่ให้รากลงพื้นนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ทำการวาง นะครับ การวางแบบนี้เลยนะครับ อ่าฝรั่งเราก็มีตุย ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่า ครับทำการทดลองดูนะครับได้ผลไม่ได้ผลไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็นการทดลองไปนะครับ ก็ใส่ขี้ไก่ไปแล้วนะครับ อ่านี่นะครับ นี่ครับอ่าดูจากตรงนี้นะครับนี่ ดูจากตรงนี้ก็นี่นะครับ ใส่ ตรงนี้เป็นในส่วนของ สังกะสีนะครับสังกะสี นี่นะครับผมเดินก็จะมีเสียงยุบยับยุบยับ สังกะสีนะครับ สังกะสีครับ นี่นะครับ ทดลองดูนะครับไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมทดลองดู นะครับ นี่นะครับ สังกะสี นะครับ มีผ้าผ้าเป็นบางพื้นที่นะครับ นี่นะครับ สังกะสี นะครับ สังกะสีแล้วก็ ดายหญ้าออกนะครับดายหญ้าออก นี่นะครับดายหญ้าออก ดายหญ้าออกเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ ทำการ เอารากนะครับของ วัชพืชนะครับมาวางทับนะครับเพื่อที่จะพยายามจะไม่ให้เขาเกิด ครับอันนี้ก็น่าจะ มีดินอยู่นะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็ กำจัดต่อไปนะครับ นี่นะครับ ก็ ใครเคยทำหรือยังไงก็คิดเห็น พูดคุยกันได้นะครับนี่นะครับใช้ ผ้ายางมาปูเลยนะครับ อ่าเรา พยายามที่จะทดลองนะครับไม่เป็นไรนะครับ ที่อื่นทำยังไงหรือมีความคิดเห็นยังไงก็ทักมาพูดมาคุยกัน ครับซึ่งตอนนี้เราพยายามจะทดลอง นะครับเพื่อที่จะลด ปัญหาแรงงานเรื่องของ การ ไดหญ้านะครับการไดหญ้านะครับนี่นะครับ ก็ โดยประมาณนะครับโดยประมาณ นะครับก็ใครคิดเห็นอะไรยังไงนะครับก็หรือมีข้อมูลเสนอแนะก็มาสามารถ พูดคุยกันได้อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ โดยรอบของสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม นะครับ อ่า นี่ครับ แล้วนี่ก็เป็น รั้วขี้เหล็กนะครับ อ่ารั้วขี้เหล็ก นี่ครับโลขี้เหล็ก โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม ปลูกเองกินเองขายเองกำหนดราคาเองมีความสุขเอง นะครับ อี พี นี้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ